มือไวโอนเร็ว เชื่อว่าหลายคนคงเคยโอนเงินผิดบัญชีกันใช่ไหมคะ และจะตามกลับมาได้ไหมต้องทำยังไง วันนี้ GeekTech สรุปมาให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ GeekTech Edutainment เทคโนโลยีเข้าใจง่ายภายใน 5 นาทีกับอุ้มค่ะ ยุคนี้นะคะโอนเงินได้สะดวกสบายมาก ๆ เลยผ่าน mobilebanking ซึ่งมีทุกธนาคารเลยนะคะ กดไม่กี่ครั้งก็ทำการเสร็จสิ้นแล้ว แต่ถ้าโอนเงินผิดบัญชีล่ะ ต้องทำยังไง ขอเงินคืนได้ไหม บอกเลยว่าได้ค่ะ ถ้าเราโอนเงินผิดบัญชีสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือ เก็บหลักฐานการโอนเงินผิดนั้นไว้ค่ะ ทั้งสลิปการโอนเงินผิดที่ระบุทั้งวันเวลาจำนวนเงินแล้วก็ชื่อบัญชีและเลขบัญชีนะคะ หลังจากนั้นนำข้อมูลนี้เนี่ยไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจ เพื่อเป็นหลักฐานไปยื่นต่อธนาคารค่ะ แล้วก็เตรียมใบคำร้องขอตรวจสอบการโอนเงินผิดบัญชี แล้วก็ส่งไปยังธนาคารต้นทาง หรือว่าธนาคารที่เราโอนเงินผิดไป หากโอนเงินผิดบัญชีในธนาคารเดียวกัน ธนาคารก็จะเป็นผู้ติดต่อผู้รับโอนโดยตรง แต่หากเราโอนเงินผิดบัญชีต่างธนาคาร ธนาคารก็จะติดต่อไปยังธนาคารที่เราโอนเงินผิด สุดท้ายหากผู้รับโอนยินยอมคืนเงิน ธนาคารก็จะโอนเงินเข้าบัญชีเราโดยตรงเลยค่ะ แต่หากผู้รับโอนไม่ยินยอมหรือติดต่อไม่ได้ เราก็สามารถแจ้งความดำเนินการทางกฎหมายได้เลยค่ะ โอนผิดชีวิตเปลี่ยน วิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือ ตรวจสอบข้อมูลการโอนเงินให้ถูกต้องก่อนกดยืนยันการโอนเงินทุกครั้งนะคะ กลับมาพบกันใหม่กับ GeekTech Edutainment เทคโนโลยีง่ายๆ ที่เข้าใจได้ภายใน 5 นาที วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย